รีวิวล่องเรือในอุทยานแห่งชาติ Kenai Fjords อีกแล้ว แต่รอบนี้เป็นแบบส่วนตัว ส่วนตัวที่แปลว่าลูกทัวร์อีกสองคนไม่โผล่มาหลังเวลานัด สิบห้า นาที คุณกัปตันก็เลยไม่รอแล้วจ้า บริษัททัวร์เล็กๆนี้ชื่อว่า Saltwater Tours มีเรือแค่หนึ่งลำที่รองรับผู้โดยสารได้ สิบสี่ คน
There are two coolers there. One has water, one has soft drinks.
แต่วันนี้มีแค่พวกเราสี่คน cabin เลยดูกว้างขวาง รอบนี้เรามาวันที่หนึ่งกันยา เป็นช่วงที่พ่อแม่สามีมาเยี่ยมจากฟลอริดา นี่ถือเป็นช่วงปลายซีซั่นของการล่องเรือ ฝนตกบ่อยขึ้น จากเดิมที่ก็บ่อยอยู่แล้ว แต่ข้อดีคือช่วงนี้คนจะน้อยหาที่พักง่าย การนั่งเรือลำเล็กทำให้เราได้เห็นสิงสาราสัตว์ชัดเจนมากขึ้น เนื่องจากเราเข้าใกล้ได้มากกว่าเรือลำใหญ่ สัตว์บางชนิดอย่างแมวน้ำหรือสิงโตทะเล มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหาตัวได้ไม่ยาก คุณกัปตันเขาก็จะรู้ว่าต้องพาไปจุดไหน แต่การเจอปลาวาฬเป็นเรื่องของโชคชะตา กัปตันจะวิทยุหา location ของปลาวาฬกับเรือลำอื่น สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับคือ ช่วงนี้วาฬหลายชนิดเริ่มอพยพไปอยู่ที่อื่นแล้ว ในขณะที่วาฬเพชฌฆาตหรือออร์กาจะอยู่ที่นี่ทั้งปี และนี่ก็เป็นวาฬชนิดเดียวที่เราเจอในวันนี้ แต่ได้เจอแบบเยอะจุใจมากๆ มีลูกวาฬน้อยด้วยน่ารักมากๆออใครเมาเรือง่ายเตรียมยามาด้วยนะคะ คลื่นลมแถวนี้ไม่ค่อยอ่อนโยนเท่าไหร่ กลางวันมีแซนด์วิชแจก ให้เราเติมพลังก่อนจะไปดูธารน้ำแข็ง เชื่อไหมว่านี่เป็นหนึ่งในไม่กี่ธารน้ำแข็งที่ไม่หดตัว แต่กลับขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ตรงกันข้ามกับธารน้ำแข็งข้างๆที่หดตัวลงทุกปี และนี่คือจุดที่ไกลที่สุดที่ทัวร์นี้พามา ก่อนจะมุ่งหน้ากลับเข้าฝั่ง สรุปแล้วทัวร์นี้มีข้อได้เปรียบเรื่องการชมสัตว์ป่า แถมเราไม่ต้องไปคอยเบียดกับคนอื่นเพื่อหา spot ที่ดีที่สุด ในขณะที่ทัวร์ที่แล้วพาเราเข้าไปส่วนลึกของอุทยาน ได้เห็นแลนด์มาร์คสวยๆเยอะกว่า อีกอย่างคือวันนี้ฝนตกหนักกว่าหมอกหนากว่ารอบก่อนด้วย ทำให้วิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีในบางช่วง เอาเป็นว่าใครมีโอกาสมาเที่ยวแล้วอยากล่องเรือ ก็ลองพิจารณาดูว่าตัวเองชอบทัวร์แบบไหน